มันไม่บอกเลย เจ็บไปจริง
กินไปดิ่งที่เพื่อน เพื่อศีรษะ เพื่อศีรษะ ใช่เลย
หมัดแรงไงกอริลลาหมัดแรง
พูดถึงอย่างกูเลย
นี่ยังไม่ได้อัพเลยเนี่ย
อืม
เออ
แบบเก่งขึ้น
ยังต่อยไม่ค่อยแม่นหรอกพวกสีขาวต่อยแม่นกว่า
อืมเอาตัวดำตัวไม่มี ว่าเราขายไตโมเป็นว่าเล่น ตั้งแต่ตัวเล็กเลย ก็ซื้อมาเยอะก็ต้องขายเยอะ บาทเกิน
ปากก็ปาก ก็ปากเกิน
ตาย
มันพูดว่าไอ้หมูเนี่ย มึงต่อยวืดแม่งหลบได้ แทงกันเลยโอ้โหแทงกันด้วย
แล้วลุงเดียวคือใครพลังแรงปีแรงเท่ากับกอริลลา
จะตลบได้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เพไม่ ไปสิ
ปล่อยแสงเลย
ช่วย กอริลลาไหวเบงไงพูดหัว
พอแล้วแค่นี้พอแล้ว